เราทรชนทั้งหลายขอยินดีต้อนรับพวกคุณเข้าสู่ทีมของผมนี่คือการประชุมในการจะออกปฏิบัติการปล้นของเราในครั้งนี้บอกเลยเป็นการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ถ้าทำสำเร็จมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยดังนั้นคุณจะต้องผ่านการฝึกฝนกับผมตั้งใจฟังที่ผมสอนด้วยวันนี้จะเข้าสู่การประชุมวางแผนและขอฝึกสอนพวกคุณเพื่อให้พวกคุณพร้อมที่จะเป็นทรชนและออกปฏิบัติการในครั้งนี้โอเคนะก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนเลยผม Professor ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับพวกคุณก็เป็นทรชนหน้าใหม่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยสอนพวกคุณเองก่อนอื่นก็ขอแนะนำรุ่นพี่ของพวกคุณอันนี้ผู้ช่วยผมแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อน้องหืนค่ะ
และน้องแล้วนะ
ชื่ออะไรนะ
น้องหืนค่ะ
น้องหินชื่อหมู่บ้านมั้งวะ
ถูกต้องครับผมคุณถือว่าฉลาดมากมันคือนามแฝงผมจะบอกไว้ก่อนเลยเราเป็นกลุ่มโจรเราไม่สามารถใช้ชื่อจริงได้เราต้องใช้ชื่อนามแฝงอาจจะใช้ชื่อเป็นเมืองหลวงเขตอำเภอ
เลยอะ
แล้วแต่ที่คุณจะตั้งได้เลยแล้วดังนั้นเขามีชื่อแฝงแล้วพวกคุณก็จะต้องมีนามแฝงเหมือนกันโดยห้ามใช้ชื่อจริงอ่ะแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
บางทรายแล้วกันครับ
บางทราย
ครับผม
คุณ
วังกระเท้าครับ
เฮ้ยเดี๋ยว พิเศษมินไม่ใช่เหรอ
พิเศษกรุงเทพเว้ย มึงกวนตีนกูไอ้สัตว์
ระยะ
ใจเย็นคุณ
ลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าวคุณ
ลมเก้าครับ
ร่มเกล้า โอเคโดยเริ่มต้นก็มีนามแฝงกันทุกคนแล้วนะทีนี้ทำความรู้จักกับรุ่นพี่ให้ดูหน้าตาจริงๆก่อน พวกคุณคิดไม่ถึงละสิ พวกคุณยังฉลาดไม่พอรู้ไหมทำไมผมถึงให้น้องหินแต่งหน้าเป็นเหมือนหน้ากากเราไปออกปฏิบัติการไงแล้วเกิดวิ่ง หรือล้มลุกคลุกคลานหน้ากากหล่นไง
อ๋อ
แล้วตำรวจเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเราผมก็เลยให้น้องหินเขาแต่งหน้าทับลงไปด้วยเพื่อปกปิดใบหน้า
ท่านครับมีชุดแบบนี้เบิกใหม่ไหมครับ
ทำไมครับ
พอดีเพื่อนผมมันยืนให้เขาดูหน่อยเนี่ยครับ มันเป็นอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงก็เวลาแบบว่าคานเนี้ยจะได้ขยับง่ายๆชุดมันเล็กไป
อ๋อเหรอ
ระเบิดไซส์
สมมติจะปีนอ่ะ
โอ้ย
ปีนเราลองยกแขนเนี่ย นี่ ยกแบบผมทำแบบผมเราปีนตึกหนีตำรวจ
นะน่าจะผมว่าน่าจะไปกันก่อนเลยครับผมยอมโดนจับอย่าง
โอเคมาเดี๋ยวเข้าสู่การฝึกก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มออกปฏิบัติการกันน้องหินเชิญแผนปฏิบัติการทุกอย่างจะอยู่ในแฟ้ม
โอเค
หมดแล้วเชิญทุกคนอ่านกัน
ไม่ให้กูอ่านอะไรเนี่ย
อันนี้มันกระดาษเปล่าชัด
กระดาษเปล่าไม่มีอะไรเลยครับมั่วปะเนี่ย
อ่ะ
นี่คือแผนของเราครับนี่แหละ คือสาเหตุที่ผมถึงเป็น professor ถ้าเราเขียนแผนของเราลงไปเกิดคุณทำแฟ้มนี้ไปทำตกหล่นไว้ที่ไหนตำรวจมาเห็น เขาก็รู้แผนการเราหมดสิ
ก็ถ้ากลัวทำหล่นมึงก็ไม่ต้องแจกเลย แค่นั้นแหละก็ไม่ทำหล่นแล้ว
เฮ้ยเอาหน้า
คุณโปรโมเตอร์
Professor ก็นะก่อนที่จะไปเริ่มฝึกกันนี่เราจะให้ดูเป้าหมายในแผนของเรา ผมบอกเลยการปล้นครั้งนี้พวกคุณจะต้องภูมิใจ มันจะเป็นการปล้นครั้งที่บรรลือโลกผมจะให้ดูเป้าหมายของเราเปิดเป้าหมายให้ทุกคนดู อ่ะนี่ก็คือ
บอกไหนอ่ะ
โอ๊ย คือเป้าหมายที่เราจะออกปฏิบัติการ
กงเต็กใคร
ไม่ใช่
เนี่ยกงเต็กเนี่ย
โมเดลอันนี้สำคัญมากใช้ในการวางแผนซึ่งจะมีเงินอยู่ในนี้ประมาณ7ล้านล้านอยู่ในบ้านหลังนี้
ก่อนอื่นนี่ในรถคันนี้คุณพวกคุณซุ่มอยู่ข้างนอกรอให้เจ้าของบ้านออกไปก่อนเราเฝ้าสบโอกาสเจ้าของบ้านขับรถออกไปผมจะให้สัญญาณผมจะโทรไปให้สัญญาณผมจะอยู่หน้าคอมพอผมบอกแผนปุ๊บเจ้าของบ้านขับรถออกไปเสร็จปุ๊บจะบอกเฮ้ยพวกคุณเริ่มปฏิบัติการ
A few moments later.
เชื่อผมเพราะผมเป็น
โปรดิวเซอร์
Professor อ่ะโอเคมาอ่ะตามนี้ก่อนจะไปออกปฏิบัติการเนี่ยเนื่องด้วยพวกคุณเนี่ยเป็นทรชนหน้าใหม่ผมจึงขออนุญาตฝึกฝนพวกคุณก่อนที่จะไปออกปฏิบัติการปล้นนะครับผมทั้งหมด3ขั้นตอนเดี๋ยวเราไปเริ่มการฝึกฝนขั้นตอนที่1กันเลยไป การฝึกอย่างที่หนึ่งคือการตัดสินใจผมจะบอกไว้เลยการที่เราจะเป็นทรชน ออกปฏิบัติการเนี่ยการตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญผมจึงจะต้องขอสอนพวกคุณให้พวกคุณมีการตัดสินใจที่ดีคุณเห็นนี่ไหมครับผมมีกล่องดำและมีเชือกทั้งหมด4เส้นซึ่งมีของ4อย่างจะมีทั้งของโชคดีและของดวงซวยของโชคดีก็คือแบงค์500และของซวย3อย่างคือพริกหมากพลูแล้วก็กับดักหนูพวกคุณต้องผลัดกันออกมาใช้การตัดสินใจเชือกทั้ง4เส้นที่ผูกของ4อย่างจะถูกโยงเข้ามาทะลุกล่องแต่มันจะถูกพันกันมั่วพวกคุณจะต้องตัดสินใจเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งจะทำมืออะไรตาม
ภาษาใบ้ไงแบบ
ไม่ต้องใบ้กูก็พูดภาษาโอ้ย คุณต้องตัดสินใจกระชากดึงให้ได้แบงค์500
ขอดูแล้วพวกผมจะทำตามอีกรอบอ้าวดึงดูสิ
ไม่ต้องมาทดสอบผม
ลองดู
ผมเป็น professor
ท่านต้องทำให้
มึงต้องห้ามมันสิ เขากำลังจะเล่นงานกูเนี่ยผมจะทำให้ดู
ทำไมมือสั่น
ทำไมหายใจแรงจัง ไม่หายใจแรงจัง
อะไรอย่าง
1 2 3จึ๊บ3จึ๊บ3จึ๊บ โอเคครับปล่อยได้ครับรับไปครับผม
แผนปฏิบัติการครั้งนี้ผมขอล้มเลิกครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามันมา
คุณจะไปไหนคุณโปเตโต้
Professor
รู้นักร้อง
โอเคครับเชิญครับ
ปากสั่นปากสั่น
เห็นแล้วแสบท้องว่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สบายมาก
คุณกำลังมองหาอะไรเหรอ
หาน้ำ
อ๋อเพื่อเอามาเล่นเกมเหรอครับ
มาแล้ว
ใครมา
แล้ว
สรุปใครมาคะ
มาเผ็ดมาแล้วเฮีย
น้ำมา
ก็เอาน้ำมาสิ
เดี๋ยวแสบท้อง
อาจารย์นั่นมึงเป็นคนวางแผนมึงยังขนาดนี้เลย
แล้วพวกกูอ่ะ
ก็ตามนี้นะ
โอเค
A few moments later.
เดี๋ยว professor ครับ เขารออยู่ครับ
เดี๋ยวกูก็รออยู่ไงเริ่มที่คนแรกบางทราย
เชิญล้างกันค่ะ
โอเคเชิญครับ
เส้นนี้
เส้นนี้ถ้าเลือกแล้วคุณตัดสินใจแล้วดึงครับ
ผมยกตัวอย่างเฉย
มันจะแตกเลยนะ
โอเคก็ผ่านไปแล้วสำหรับคนที่หนึ่งมาเดี๋ยวเข้าสู่คนต่อไปเลยไป หันหลัง ผู้ช่วย น้องหินสลับ โอเคเรียบร้อย
หันมา
ลมเก้า เชิญเลือกเอาเส้นไหนชี้
อันนี้ไหน
ยากเลย เส้นนี้กัน
เลือกเส้นนี้นะเลือกแล้วตัดสินใจแล้ว
เส้นเดียวกับกู
ตัดสินใจถูกหรือเปล่าดึงเลยหนึ่งสองตั้งตั้งตั้ง
เส้นเดียวกับกู
ตัดสินตั้งตั้งตั้ง เชิญ ถ้าพร้อมแล้วไป
หนึ่งสองสาม
โดนข้อไหม
ยิงเกินเลย
เอาไป
เดี๋ยวเข้าสู่การทดสอบการตัดสินใจคนต่อไปเชิญ หันมาครับ ลาดพร้าว
เด็กกระแดกไม่ได้นี่
อ่ะเลือกได้แล้ว
จับ
หนึ่งสองสาม
กูก็ดีว่ะกับดักแล้วกัน
หมากกูครับ
รอกับดัก
ไป
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวเราตามกัน
ได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นกิน
ถ้าแสบปากก็กินเป็นไอ้นี่ตาม
สีแล้วยัด
กิน ไม่เยอะวะ อมดูอม
กินหมากไปด้วย
แม่คนแก่
แล้วเปิดเหมือนกันนี่หว่า
เฟือนดิ
เปิดดิ
เอาอะไรอ่ะ
ว่าใบพลูกับใบท่อมไหนดีกว่ากันนะ
ใบท่อมมีกว่าเยอะ
เฮ้ย ยืนเคี้ยวไปเรื่อยๆโอเคไป
วางแต่เท้าเชิญ
อ่ะ เลือกวางแต่เท้าเท้าเท้า
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกต้องตัดสินใจ
ตัดสินใจมากกูบอกให้ง่ายๆไม่ต้องไปคิดที่อะไรมาก
เดี๋ยวกูแกะให้เพื่อนเดี๋ยวกูแกะให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแกะเอง
คุณถือว่าตัดสินใจได้ดีมากผมขอชมเชยก็รับเงินรางวัลไป อ่ะโอเคก็จบแล้วกับการฝึกในบทแรกสำหรับการตัดสินใจเดี๋ยวเข้าสู่การฝึกในบทต่อไปกันเลยไป การฝึก อย่างที่สองการเค้นความลับผมเลยจำลองสถานการณ์ในตู้เซฟนี้มีเงินอยู่7 ล้านล้านคุณไม่สามารถเปิดมันได้เพราะคุณไม่มีรหัสซึ่งแน่นอนเราจับตัวประกันไว้แล้วมาให้คุณเนี่ยได้ทำการทดลองเค้นความลับเพื่อเอารหัสตู้เซฟแล้วเปิดเพื่อนำเงินออกไปให้ได้ถ้าเปิดได้คุณเอาเงินไปเลยอ่ะโอเคน้องหินไปนำนายธนาคารเข้ามา ผมจำลองสถานการณ์ อันนี้เราจับนายธนาคารเป็นตัวประกันคนที่จะรู้รหัสตู้เซฟของธนาคาร
มีคนเดียว
ทั้งหมด6 หลักครับเขายอมบอกเอาเงินไปเลยแต่ มีข้อแม้ อันนี้เป็นกฎเหล็กสำคัญเลยถ้าคุณจะร่วมงานกับผม พวกคุณห้ามใช้กำลัง ห้ามทำร้ายตัวประกันเด็ดขาดคุณต้องเก็บความลับให้ดีๆนะครับผมถ้าครบ5 นาทีคุณเก็บความลับได้เอาเงินในตู้เซฟไปเลยอ่ะโอเคคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
ห้ามทำร้ายนะครับ
ห้ามใช้กำลัง
นี่เดี๋ยว
ตำรวจรอ
ขอเลขตัวแรกก่อนเลขอะไรไอ้เด้หอมแก้มมัน
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
หอมแก้มมันไป
หอมไปพี่
ไป
หอมแก้มแก้มไม่ใช่
ไอ้ไต จักรเดียมัน
ไตจัดการ
ไอ้เปาจักรเดียมันไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกว่า
บอก
กูเอง
จับมัน
บอกมา
เร็ว เร็ว
อะไร
เลขอะไร
เลขอะไร อันนี้ถือว่าทำร้ายไหมครับ
ถือว่าไม่ได้ทำร้าย จะบอกไม่บอกตอนนี้ผ่าน
มันจะบอกไงไม่อุดปากมันนะ
ใช้ไม้ตายแล้วว่ะ
ไอเดจัดการ
มึงจะบอกไม่บอก
ไอเดจัดการ
มึงจะบอกไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมจะบอกไหม
เอาจับมันไว้รหัสเอาอะไรเร็ว
เอาบอกว่า เลขอะไร
เลขสาม
เลขสาม
นี่เลขสาม
โอ้โหโหดนะน่ะ เดี๋ยวก็ป่วยหรอก
บอกว่า จะตัดรองทรงขึ้นมา
ไม่เป็นไรฉีดน้ำแล้วใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย
บอกไหม เลขอะไร
เฮ้ยก็ใหญ่
ไม่จะไม่บอก
เลขหกเลขหก
3 3 6
3 6
แล้วอะไรอีก
ไม่เอา
ระวังระวัง
3 6แล้วอะไร
3 6 9
2
2 3 6 9 2
บวกบวก3 6 9 2บวก2
2 บวก 2 4 3 6 9 2 4อีกตัวเดียวกดไอเด้3 6 9 2 4เหลืออีกตัวนึง
3 6 9 2 4ตัวเองอีกตัวนึงตัวยาก
ไข่ไข่
แล้วก็0
0แล้วก็กด A
ผิด
อ้าวเยี่ยม
ผิด
เดี๋ยวบอก
3 6 9
ตัวที่สี่
เลขตัวที่สี่เลขสี่ตัวที่ห้าอะไร
ไม่บอก
บอก
เอาอะไร
0
3 6 9
3 6 9
และ
4
4 0 3 6 9 4 0อีกตัวนึง
อีกตัวนึง
ให้หาเอง
ให้หา
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
2 2
0 0 0 0
กูลุกขึ้นไม่ตัดจริงๆนะมึงทีเนี้ยกูให้โอกาสอีกรอบเดียว
3 6 9
3 6 9
3 6 9
4แล้วสองตัวจะเอาเอง
4
2 0ไง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
สองตัวท้าย
0
0 0
0
อ๋อ
กด A ใช่ไหม
ใช่
กด A ขึ้นโอเค
โอเคหมุนไปไหนวะ
หมุนขวาพี่ บอกขวา
ซ้ายขวา
ขวา
ถึงจะยอม
เฮ้ยมึงดูลูกพี่มึงเลย
ไปแล้ว
มึงหวงเขาเหี้ย เหมือนมากกว่าเงินของกูอีกแล้วเนี่ย
เขาบอกนี่แหละมหาเสน่ห์
นี่กูจะจ้างมึงต่อได้ไหมเนี่ยโอเคถือว่าเปิดตู้เซฟได้สำเร็จถือว่าผ่านเดี๋ยวขอเชิญเข้าสู่การฝึก ในบททดสอบต่อไปเลยไป การฝึกนี้เรียกว่าการย่องเบา นี่เลยตรงหน้าคุณ มีกล่องคนละใบในกล่องจะมีสายไฟอยู่ในกล่องคนละ1เส้นเริ่มจากปิดตาทุกคนนะผมจับฉลากขึ้นมาเป็นใครเดี๋ยวผมให้ผู้ช่วยผมไปสะกิดคุณจะต้องแอบย่องเบาอย่างแนบเนียนไปขโมยสายไฟใครก็ได้ในเนี้ยหงายกล่องเขาอย่างเบาๆวางไว้หยิบสายไฟแล้วนำกลับมาใส่ในกล่องของตัวเองแล้วปิดกล่องแล้วก็ปิดตาเหมือนเดิมพอปิดตาเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บผมก็จะสั่งให้เปิดตาพอเปิดตาปุ๊บคนที่ถูกกล่องหงายทิ้งไว้อ่ะ มันก็เป็นสิ่งยืนยันว่าคุณถูกขโมยสายไฟไปแล้วคนที่ถูกขโมยสายไฟก็จะต้องทำการทายว่าอีก3คนที่เหลือใครเป็นคนขโมยสายไฟคุณถ้าคุณทายถูกไอคนที่ถูกจับได้แสดงว่าคุณย่องเบาไม่แนบเนียนก็จะถูกทำโทษถูกสายไฟฟาดหลัง2ทีเพราะมี2เส้น แต่ถ้าทายผิดไอคนที่โดนขโมยเนี่ย โดนฟาดแทน2ทีโอเคนะตามนี้มาเริ่มเดี๋ยวผมเริ่มจับฉลากเลยว่าใครจะได้เริ่มก่อน ไม่ชวนกูไปเล่นบาสเลยล่ะ คนแรก โอเคเรียบร้อยทุกคนเปิดตาใครถูกขโมยสายไฟยกมือขึ้น
น่าจะรู้แล้วนะ
ลาดพร้าวคุณถูกขโมยสายไฟคุณต้องทายว่า3คนในนี้ใครขโมยสายไฟคุณถ้าคิดว่าเป็นใครคุณเดินไปเปิดกล่องเขาเลย ถ้าเปิดมาแล้วเจอสายไฟ2เส้นแสดงว่าทายถูกคิดว่าเป็นใครเดินไปเลยครับ แล้วเปิดกล่องเลยครับ
นี่ว่ะ เปิดเลยไหมแสดงว่าเดาผิด
เชิญครับ
ไม่เอาไป
ถูกทำโทษลาดพร้าว เฉลย
อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
อยู่ที่วังตะเท้าครับ
หลังจะขาดไหมนี่
ทำโทษมันปฏิบัติการพลาดทำโทษมัน2ที
สั้นๆแต่มันยังไม่เจ็บเลย
อุ้ยอย่าไล่ล้มดิ
หนึ่ง สอง 3
ค่อยมาค่อยมา ตัวนิดเดียวไอ้เหี้ยกูไม่กล้าค่อยด่าอย่าตีแม่งเลย
โอ้แม่งขึ้นหมองอ่ะ
โอ้ยมอง
โอ้ยทีหลังขึ้นสมอง
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งครับ
มานี่มาตรงนี้มึงจะไปไกลโอ้โห
อุ้ย ที่เดิม
ที่เดิม นิดเดียวเองนี่โต๊ะ
มารอบต่อไปปิดตาผมจะจับชื่อใหม่อาจจะเป็นซ้ำก็ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเปิดตา
เอาคืน เอาคืนเหรอไอ้สัส
ให้เลือกเลยไหมคิดว่าใครขโมยสายไฟคุณเดินไปเปิดเลยครับ
ไม่น่าแบบว่าไอ้นี่เอาคืนเหรอไอ้สัส
ไม่มีใครกล้าหรอก
มีไอ้เหี้ยนี่คนเดียว
มาลงมา ฮะ
ดูอาการมันเด็
ยังไง
เรื่องมัน
อาการยังไง
ดูตามันดูตามัน
ไม่คนเนี้ยเขาจะเป็นอาการออกตา
คือตามันจะแปลก
สักของมาด้วยไอ้สัตว์
ฮะ
สักของมา
สักอะไร อะไรมึงสักอะไรไอ้สักมึงสักอะไร มึงสักอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็ว
กูยืนตั้งหลักก่อนดิ
แป๊บนึงพี่ ผมขอได้ไหม
อ่ะได้
น้องมันขอ
พี่เอาจักรแล้ผมดมอ่ะ
จะบอกไหม
เอาสักมันไว้เอาเลย
โดนแก้แค้น
มันเหม็นมากเลยพี่
เอาเลย
ตา
มึงไปทำใครไว้
ไหวเปล่า
โอ้ย
มีแรงเปล่า
สบายพี่
ต่อไป รอบสุดท้ายทุกคนปิดตา เดี๋ยว จะเริ่มจับ คุณไปเขย่าเซียมซีที่วัดหัวลำโพงไหม
เอากลัวมันไม่ทั่วถึง ค่ะจับค่ะ
เรียบร้อยแล้วทุกคนเปิดตา
ของหาย
เสียใจ
ลบเก้า ของหาย
ร้องไห้ทำไม
ของหาย
ของหายก็ไปตามหาคืนนะ
ไม่ตามใช่ไหมปล่อยไปเลย
มันเป็นของของคุณ
ไม่รู้ว่าใครเลยกลัวโดน
คุณสอบถามได้จิตวิทยาได้ไล่ถามเรียงคนเลยดูอากัปกิริยาก็ได้อะ
ไปมึงทายผิดมึงโดนแล้วมึง
คุณคิดว่าใคร
ไม่คิดแล้ว
ขโมยสายไฟขึ้นไปเดินไปเปิดกล่องเลยครับ
ขโมยมันได้ขโมยเด็กตัวน้อยๆได้ไง
น้อยชุดขาด
หลามด้วย
เที่ยว แววตา
เฮ้ย
แววตาเหี้ย นี่ไม่มีเดียว นี่ไอ้ที่นี่นะ เธออยู่นะ ผมกลับบ้าน
เฮ้ย
เราจะต้องไปออกโจรกรรม
ผมลาออกดีกว่า
ถ้าคิดว่าใช่ก็ใช่แน่
มึงต้องเลือกแล้วแหละ
ใครจะโยนสองรอบติดวะใครจะขโมยสองรอบติดวะ
มึงเดินดูรถเป็นเนี่ยพิจารณาหน้า
เออคนจริงจังหน่อย
เอาดิเปิดดิ
ไม่มั่นใจเลย
เปิดดิ มึงมั่นใจป่ะเปิด
โอ้ไอ้เหี้ยโดนขู่ไปเลย ไอ้แต่จะชั่วโมงนะ
เอา
ห้ามแง้มเลยเปิดก็เปิดเลย
เนี่ย
เออ
หนึ่งสองปึ๊บ
มาเลย
หนึ่งสองปึ๊บ
จะฮึบขึ้นอยู่แล้ว ไม่มีแรง
หลับตาเปิดเลย
นะ
หลับตาเลยเชื่อ
อย่างนี้ว่าแม่ง
ตาย เลยเนี่ย โอ้โห
เหี้ยไปถูก
แว็บแรก
กูสาขู่ไว้แล้ว
สัมผัสแรก
คนลอกอ่ะ
ไปสองที่
กูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้โหเสือแม่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้แต่เสื้อขาด
โอ้โหตีแล้วขาดเลย
เลยค่ะกำลังไป
ไงมึงจำยังทีเนี้ย
สะบัดค่อยๆเอง
กูสาห์ขู่แล้ว
สุดท้าย
กูไม่อยากตีน้องเลยอ่ะโอ้ย
มึงเย็นหมดแล้วนะ
มึงโดน10 ล้อชนปะเนี่ย
หนึ่งสอง
ดูหน้ามึงดูหน้ามัน
หนึ่งสอง
มึงดูหน้ามัน
หนึ่งสอง
ตัวอะไรเกาะหลังตัวอะไรเกาะหลัง
เสียง ดังแหวกแหวก
ยี่สะบัดออกไปดิ
สวัสดิ์ความเจ็บ
อ่ะก็ฝึกจบแล้วนะทั้งสามบททดสอบสำหรับเหล่าทรชนแต่ผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยได้ไปฝึกเพิ่มได้เลยในเกม Free Fire เพราะตอนนี้ Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกง่ายมากเพียงล็อกอินเข้าเกม Free Fire สัมผัสบรรยากาศเหล่าทรชนพบกับคอลเลกชันใหม่แฟชั่นอาวุธและบรรยากาศที่เปลี่ยนไปพร้อมขนไอเทมฟรีมาให้เหล่าผู้รอดชีวิตเข้าร่วมทีมกับเราและปิดฉากแผนปฏิบัติการปล้นให้มันจบที่เกาะสวรรค์โหลด Free Fire ได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้สามารถดูหนังตัวเต็มได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Fanpage Garena Free Fire ครับผม
โหลด Free Fire มาเล่นก็ได้แล้ว
ก็ได้เป็นทรชนคนปล้นโลกแล้ว
แล้วให้พวกกูมาฝึก ส้นตีนอะไรเนี่ย
ไม่บอกว่า login เข้าไปเลยก็
เนี่ยน้องมันโดนสายฟงสายไฟไปเนี่ย
ชุดคงชุดขาดแล้วเนี่ย
ได้พวกกูไปเข้าเกมก็จบแล้ว
มาไอ้นี่ก่อนไงเรียกน้ำย่อยก่อนไงก่อนจะเข้าไปเป็นทรชนคนปล้นโลกใน Free Fire ไงไป เสร็จแล้ว
เดี๋ยว จบแล้วดิ โอ้ยจับมาแต่งหน้าถือปีซื่อๆเนี่ย เพื่อโอ้ว่ามีประโยชน์ค่ะว่ามีเวียคักเนาะ
ช่วยเอ้ย
เว้ย
เฮ้ยนี่ถามหน่อย
อะไร
เล่นคลิปกับ chaisoro โอ้เล่นมาตั้งเยอะออกไปเดินห้างเดินตลาดไงมีคนขอถ่ายรูปบ้างยัง
โอ้ สภาพหน้าเหมือนเขารู้มั้งว่าหน้าจริงเป็นยังไง
เอาไม่มีใครทักเลยเหรอว่าเฮ้ยน้องจี้ chaisoro มีใครทักมั้งไหม
เอาอะไรมาทักคะ
เอาไม่มีใครจำได้เลยเหรอ
โอ๊ยถามทุกวันนี้มีใครจำหนูได้ไหม
อย่าว่าแต่คนข้างนอกเลย กูยังไม่เคยเห็นหน้าจริง